สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ หลายท่านไม่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะหลายท่านนะเชื่อว่าบาปบุญไม่มีนะครับทำสิ่งใดไม่จำเป็นต้องรับผลสิ่งนั้นนะครับ ทำให้หลายท่านเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความประมาทนั่นเองนะขาดสติปัญญา ถ้าทุกท่านทราบว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นกฎที่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วนะอยู่ใกล้ตัวเราในทุกวันลืมตาตื่นขึ้นมานะครับจิตใจเป็น ใหญ่เป็นประธานนะจิตใจนี้นำไปสู่การกระทำกรรมทั้งหลายไม่ว่าเป็นกรรมทางกายวาจาหรือใจนะครับ มันทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองนะครับเมื่อเราทำลงไปแล้วนะครับด้วยสติปัญญานะก็จะเกิดเป็นบุญกุศลถ้าทำลงไปนะด้วย กิเลสตัณหามันก็เป็นบาปอกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะหรือว่าเป็นประชาชนคนทั่วไป กรรมนี้เสมอเหมือนกันนะครับไม่ว่าท่านจะมีสมมุติเป็นใหญ่นะจะเป็นผู้นำนะจะเป็นระดับเจ้าหน้าที่ระดับสูงระดับอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นประชาชนคนธรรมดาพ่อค้าแม่ค้า นะครับคนธรรมดาทั่วไป นะเพราะฉะนั้นกรรมเป็นเรื่องที่เสมอกันหมดนะมันมีต้นเหตุนะครับมาจากที่จิต นะจิตนี้มันทำกรรมด้วยสติปัญญาหรือมันทำกรรมนะด้วยกิเลสตัณหาผลไม่เหมือนกัน มันใครทำกรรมแบบใดก็ต้องรับผลของกรรมนั้นหนีไม่พ้นนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดเปรียบเทียบให้ฟังแล้วเห็นได้ชัดก็คือเหตุการณ์สถานการณ์ในปัจจุบันนั่นเองนะที่เรามองเห็นว่าเอ๊ะบางคนสงสัย โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้แล้วก็ระบาดอยู่ในบ้านเราเนี่ยเอ๊ะตัวเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการทำกรรมนั้นทำไมเราต้องเดือดร้อน นะครับเราจะ ไม่ต้องรับผลกรรมนั้นได้หรือไม่นะครับทำไมโควิด สิบเก้า ระบาดมานะผู้คนไม่ใส่หน้ากากนะยังออกไปนอกท่องเที่ยวไม่มี social distancing แล้วรัฐก็ออกมาตรการควบคุมอย่างนั้นควบคุมอย่างนี้ล็อกดาวน์ตรงนั้นล็อกดาวน์ตรงนี้ไม่ให้ขายสินค้าอาหารควบคุมโซนเวลาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเดือดร้อนในการทำธุรกิจประกอบสัมมาชีวะ ทำไมเราต้องรับผลนั้นนะครับ อันนี้เราต้องเรียกว่ามันเป็นกรรมรวมหรือเป็นกรรมหมู่นะของคนทั่วโลกเป็นกรรมหมู่ของประเทศแต่ละประเทศแล้วก็เป็นกรรมหมู่ของคนไทยนะครับที่ มี กรรมสัมพันธ์กันนะพูดอย่างภาษาง่ายคือมีกรรมสัมพันธ์กันนะเราถึงต้องเกิดมาร่วมกันในประเทศเดียวกันมีผู้นำนะมีผู้นั้นผู้นี้ได้รับความสมมุติเป็นใหญ่นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยกรรมยังจำแนกไปเป็นของปัจเจกบุคคลด้วยนะถ้าเรามองเห็นว่าบางทีผู้นำนะเจ้าหน้าที่รัฐทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผิดพลาดขึ้นเสียหาย เขาต้องรับผลของกรรมต้องติดคุกติดตารางนะจะต้องมีความเสื่อมเสียก็ไม่เกี่ยวกับเราซึ่งเป็นประชาชนคนทั่วไปเหมือนกัน นะต้องทำความเข้าใจแยกแยะคำว่ากรรมหมู่กรรมรวมแล้วก็กรรมของปัจเจกบุคคลนะครับ อย่างเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นที่ชัดเจนทีเดียวนะครับว่ากรรมหมู่กรรมรวมนะของประเทศของโลกเป็นอย่างไร นะครับเราจะเห็นผู้คนเดือดร้อนวุ่นวายสับสนเครียดทุกข์ทรมานจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าถ้าใครที่ฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนเองดำรงตนด้วยความมีสติปัญญาตั้งตนไว้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าดำเนินวิถีชีวิตอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทเราก็จะเตรียมตัวรับมือเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะซึ่งเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวได้ดีกว่าคนที่ใช้ชีวิตประมาทสร้างแต่หนี้สินนะครับกินใช้บริโภคด้วยความประมาทนะครับกับคนที่ใช้สติปัญญารู้จักเก็บหอมรอมริบรู้จักที่จะขยันทำมาหาเลี้ยงชีวิตนะครับแล้วก็รู้จักบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะเห็นว่ากรรมเฉพาะตนก็มีนะกรรมรวมหมู่กรรมที่เกิดจากโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ที่ต้องล็อกดาวน์นะต้องมีการ social distancing มีการควบคุมโซนเวลาต่างๆก็มีอยู่นะครับ แต่ต้องเชื่อนะครับว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือประชาชนคนทั่วไปนะไม่เกี่ยวว่าใครจะเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจและไม่ต้องรับผลกรรมนะไม่เกี่ยว อย่างเราเห็นโควิด สิบเก้า ที่ระบาดแล้วรอบนี้นะครับนะแล้วรอบนี้เลยมันตรงๆเลยว่าใครไปทำกรรมอะไรมานะเช่นเรื่องของอบายมุขที่เราเห็น การระบาดนะรอบที่แล้วนะครับก็เรื่องของบ่อนการพนันนะครับนะผู้คนเข้าไปเที่ยวเล่นในบ่อนการพนันติดโควิด สิบเก้า เราจะบอกว่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคกรรมก็ได้นะ มันใครทำกรรมอะไรเนี่ยมันติดแทร็กไปนะมันตรวจไปถึงคนที่ไปทำกรรมอะไรมาเช่นไปเที่ยวในบ่อน นะไปเล่นในบ่อนนะครับนะเป็นอบายมุขเนี่ยมันจะเห็นความเสื่อมชัดเจนเลยว่าติดเชื้อโควิดติดโรคถูกประณามนะครับรวมถึง ความเสื่อมเสียมากมายมารอบนี้ก็เหมือนกันว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า มันไปติดในสถานบันเทิงในยามค่ำคืนเช่นในผับในบาร์ เกี่ยวข้องกับอบายมุขอีกแล้วนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุรา นารี นะเพราะฉะนั้นในผับบาร์เนี่ยก็คือเป็นแหล่ง อบายมุขนะประเภทหนึ่งนะเป็นการเที่ยวกลางคืนนะครับมันสิ่งที่เกิดปรากฏก็คือว่าไม่ใช่ทุกคน นะที่ติดโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ทุกคนที่จะเดือดร้อนมาก ในโควิด สิบเก้า เท่ากับคนที่ไปเที่ยวแหล่งสถานบันเทิงเหล่านี้ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆเหล่านี้ แต่แน่นอนกรรมรวมหมู่ก็ถูกผลกระทบนะว่าโอ้เมื่อโควิด สิบเก้า นะเกิดระบาดผู้คนก็เริ่มรู้สึกว่าอ้าว ทำไมจะต้องมา กระทบกับเรื่องเศรษฐกิจอีกแล้วนะเรื่องของการค้าขายฉันจะเปิดร้านอาหารทำมาหากินลำบากอีกแล้ว นั่นคือคนทั่วไปเริ่มคิดแบบนี้ แต่ถ้าเรามีสติเราแยกแยะเข้าไปเราก็จะเห็นว่าคนที่ไปเที่ยวผับบาร์คนที่ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขนั่นแหละเต็มๆโดนเต็มๆมากกว่า โดนผลกระทบติดโควิด สิบเก้า นะครับต้องสูญเสียเงินทองสูญเสียโอกาสสูญเสียรายได้ นะเข้าไปรักษาโรงพยาบาลยังไม่ทราบเลยจะรอดไม่รอดนะไม่ได้ว่าทุกคนจะรอดนะถ้าในการระบาดหนักๆมีเชื้อกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่อาจจะ มีการเสียชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะในรอบนี้ เพราะนั้นนี่คือลักษณะของกรรมตรงๆเลยที่ พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้อบายมุขแปลว่าปากทางแห่งความเสื่อมอบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าปากทางปากทางแห่งความเสื่อมเห็นไหมครับพอเข้าไปเกี่ยวข้องเสื่อมทันทีเริ่มให้ผลทันทีว่าโควิด สิบเก้า เป็นโรคกรรมที่ตามผู้คนเข้าไปผู้คนที่เข้าไปทำกรรมไม่ดี นะที่เข้าไปในอบายมุขเนี่ยมันให้ผลมาเร็วเลยเห็นไหม เกิดการติดเชื้อติดอะไรแล้วมันไม่แบ่งว่ามันจะไปติดที่ประชาชนธรรมดาหรือติดผู้มีระดับอย่างรัฐมนตรีติดผู้มีระดับอย่างผู้มีอำนาจผู้มีตำแหน่งต่างๆโดยสมมุติให้เป็นใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นใครทำกรรมแบบใดก็ต้องรับผลของกรรมนั้นนี่เห็นชัดเจนปฏิเสธไม่ได้ไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้เห็นว่านี่คือกฎแห่งกรรมทำงาน นะครับพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องของอบายมุข เรื่องของความเสื่อมต่างๆปากทางแห่งความเสื่อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุรานารีนะนักเลงการพนันนักเลงสุรานักเลงผู้หญิง นะครับพวกนี้เป็นปากทางแห่งความเสื่อม แล้วเราสังเกตดีครับมันเกิดขึ้นเร็วมาก นะพอมันเกิดโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี่เป็นตัวแทร็กเป็นตัวที่ติดตามคนเข้าไปว่าไปทำพฤติกรรมอะไร นะจนหลายคนไม่กล้าเปิดเผยไทม์ไลน์ ไปทำอะไรมาช่วงระยะเวลาไหนนี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองจริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือประชาชน ทุกคนหนีไม่พ้นกรรมใครทำกรรมแบบใดก็ต้องรับผลของกรรมนั้นหนีไม่พ้น นี่ครับท่านจะปฏิเสธบอกไม่เชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อการกระทำได้อย่างไร นะครับโควิด สิบเก้า นะเป็นตัวแท็กติดตาม การกระทำหรือผลของกรรมที่เห็นได้อย่างชัดเจน แต่จริงๆแล้วนี่นะครับกรรมใครที่ทำไปแล้วมันจะถูกบันทึกไว้ที่จิต ผมดูรายการนะครับของผู้มีญาณทัศนะนะผู้มีอภิญญาหลายครั้งบางทีเขาทายทักนะครับนะผู้ที่เขาดูให้เนี่ย จนกระทั่งผู้ที่ถูกดูนี่ก็เรียกว่าตะลึงนะครับ เพราะธรรมชาติคือจิตเนี่ยมันสามารถที่จะรู้แล้วมันก็จะถูกบันทึกกรรมไว้ในจิตนั่นเอง มันสิ่งนี้นะครับนะเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวพุทธควรจะรู้เข้าใจมันทำเราทำอย่างไรเราถึงจะถูกผลแห่งวิบากกรรมน้อยที่สุดในโควิด สิบเก้า นั่นก็คือใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ออกจากบ้านหน้ากาก มีสติปัญญาใส่หน้ากากสวมหน้ากากมีเจลมีแอลกอฮอล์ติดไปทำความสะอาด ถึงแม้เราจะต้องออกไปประกอบ การงานกิจกรรมต่างๆแต่เรามีสติปัญญาเป็นเหมือนเกาะแก้วเกาะเพชรคุ้มครองเราอยู่ นะไม่ว่าจะเพศภัยจากมนุษย์นะครับจากโรคภัยต่างๆสติปัญญาธรรมะนั่นเองศีลธรรมนั่นเองจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม จึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังนะครับในการใช้ชีวิตในยุคสมัยนี้ที่มีกรรมร่วมแล้วก็กรรมของแต่ละบุคคลนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ